หวังซิ่วเอ๋อถูกโจมตีด้วยแสงแห่งวัยและกลายเป็นหญิงชราผมขาว Huo Yuhao แปลงร่างเป็นชุดก่อดอกไม้น้ำแข็งและช่วยให้หวังซิ่วเอ๋อเกิดใหม่ในการแข่งขันต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณทั้งทีมสื่อไหลเคอร์และทีมสำนักถังได้พบกันคู่แข่งเก่าของพวกเขาคือสถาบันวิศวกรรมวิญญาณแห่งจักรวรรดิสุริยันจันทราเมื่อสถาบันสื่อไหลเคอร์อยู่ในระหว่างการต่อสู้กับสถาบันวิศวกรรมวิญญาณหวังซิ่วเอ๋อถูกจัดการโดยเครื่องมือวิญญาณของทีมสถาบันวิศวกรรมวิญญาณทำให้พลังของเธอหมดลงและเธอกลายเป็นหญิงชราผมขาวและมีริ้วรอยหวังซิ่วเอ๋อเกือบตายที่นี่เสี่ยวหงเฉินต้องจ่ายค่าตอบแทนอย่างมหาศาลเพื่อคว้าแชมป์ในการแข่งขันครั้งนี้แต่น่าเสียดายในท้ายที่สุด Huo Yuhao ก็เป็นสาเหตุความตายของสถาบันวิศวกรรมวิญญาณทำให้สถาบันถูกกำจัดตั้งแต่เนิ่นๆและไม่ได้ติดอันดับท็อป 8 ด้วยซ้ำในการต่อสู้หวังซิ่วเอ๋อเกือบจะทำให้เธอพิการและเธอเกือบเสียชีวิตทันทีหลังจากการแข่งขันระหว่างสถาบันวิศวกรรมวิญญาณและสถาบันสื่อไหลเคอร์เริ่มต้นขึ้นหวังซิ่วเอ๋ออาศัยความแข็งแกร่งของเธอเพื่อเอาชนะ3คนจากสถาบันวิศวกรรมวิญญาณในการแข่งขันประเภทบุคคลและเข้าสู่การแข่งขันแบบทีมโดยตรงคน7คนจากสถาบันสื่อไหลเคอร์เผชิญหน้ากับคน6คนจากสถาบันวิศวกรรมวิญญาณมีอีกคนที่ถูกหวังซิ่วเอ๋อสังหารในการแข่งขันเดี่ยวแม้ว่าจะมีเพียง6คนแต่สถาบันวิศวกรรมวิญญาณก็มีเสี่ยวหงเฉินปรมาจารย์แห่งจิตวิญญาณที่แข็งแกร่งที่สุดทำให้ทุกคนประหลาดใจหลังจากที่เสี่ยวหงเฉินเปิดใช้งานวงแหวนวิญญาณของเขาจริงๆแล้วเขามีวงแหวนวิญญาณ7วงแล้วและพิษของเมิ่งหงเฉินก็เป็นอาวุธที่ทรงพลังเช่นกันเขาเอาชนะคู่ต่อสู้ในการต่อสู้แบบทีมเมิ่งหงเฉินเปิดใช้งานพิษและล้อมรอบผู้เล่นของทีมสื่อไหลเคอร์โดยไม่กลัวเลยเธอเปิดใช้งานทักษะวิญญาณหลัก2อย่างเพื่อเพิ่มพลังของเธอไปสู่ระดับสูงสุดและการเพิ่มขึ้นของหอแก้ว7สมบัติในขณะนี้ทำให้พลังของหวังซิ่วเอ๋อมาถึงสถานะที่น่ากลัวอย่างยิ่งหอกมังกรทองในมือของเธอโจมตีร่างกายของเมิ่งหงเฉินทำให้เมิ่งหงเฉินได้รับบาดเจ็บสาหัสและในขณะนั้นแสงสีขาวก็กระทบกับหวังซิ่วเอ๋ออย่างรวดเร็วจนเธอไม่มีโอกาสหลบเลี่ยงเลยด้วยซ้ำแสงกระทบที่ตัวเธอแล้วฉากที่น่าตกใจก็ปรากฏขึ้นผมสีฟ้าอมชมพูยาวของหวังซิ่วเอ๋อนั้นกลายเป็นสีขาวในทันทีร่างกายของเธอแก่ชราลงอย่างรวดเร็วและใบหน้าของเธอก็เต็มไปด้วยริ้วรอยเช่นกันเธอกลายเป็นผู้หญิงที่สวยแล้วหญิงชราที่มีรอยย่นบนใบหน้าของเธอเมื่อเห็นฉากนี้ Huo Yuhao ต้องประหลาดใจ เขาไม่เคยเห็นรังสีนำทางแห่งวิญญาณเช่นนี้มาก่อน มันคือคู่มือวิญญาณรังสีแก่ชราล่าสุดที่พัฒนาโดยหอหมิงเต๋อหลังจากถูกโจมตี พลังชีวิตจะหมดลงไปอย่างรวดเร็ว จนกระทั่งเสียชีวิตในขณะที่หวังซิ่วเอ๋อยังคงมีอายุมากขึ้น สมาชิกคนหนึ่งของทีมสถาบันวิศวกรรมวิญญาณ ได้ใช้การล่องหนวิญญาณนำทางเข้ามาหาหวังซิ่วเอ๋ออย่างเงียบๆและฟาดเธอด้วยมีดในช่วงเวลาวิกฤตนี้ชิ้นส่วนน้ำแข็งตกลงไปที่หลังคอของหวังซิ่วเอ๋ออย่างเงียบๆ จากนั้นดอกไม้น้ำแข็งก็กลายเป็นชุดเกราะสีทอง และปกคลุมทั่วร่างกายของหวังซิ่วเอ๋ออย่างรวดเร็ว ผมของเธอกลับมาเป็นประกายอีกครั้ง และหวังซิ่วเอ๋อก็กลับมาดูอ่อนเยาว์อีกครั้ง มีชั้นเกาะติดอยู่กับร่างกายของหวังซิ่วเอ๋อและเพิ่มความแข็งแกร่งของหวังซิ่วเอ๋อในทันที และเธอก็เอาชนะทีมจากสถาบันวิศวกรรมวิญญาณได้ในคราวเดียวขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม เจอกันใหม่ EP หน้าครับ